ฝนตกจริงจังนะครับวันนี้ รอบแรกตกหนักครับแต่ไม่นาน ตอนนี้รอบสองครับ หนักอีกนะครับทำท่าว่าจะนาน นะครับ เดี๋ยวมาดู ต้นองุ่นนะครับทีละต้น อ่ะ ดู anuta ก่อนนะครับ anuta ตอนแรกเหี่ยวแล้ว ตอนแรกเหี่ยวไปแล้วนะครับ ดูว่ากิ่งเขายาว ยาวออกด้านข้างจะเท่าแขนนะครับความยาว ช่วงหนึ่งมันเท่าศอกนะครับ ตอนนี้ เท่าแขนใบข้างล่างเริ่มร่วงแล้วนะครับ อืม เริ่มแห้งเริ่มร่วงไปแล้วนะครับ ถัดไปเป็นเชมัสคัทครับ ตรงนั้น โดนแมงกินไปแล้ว อ่ะ กอง กิ่งไม้ที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นกิ่งหม่อน กิ่งหม่อนที่ตัดออกจากต้น นี้นะครับ อ่า ตัดออกแล้วก็เลือกเอาผลสุกไปแล้วนะครับ ตอนนี้มีน้ำกระเด็นเข้ามาด้วยนะครับ สวิตช์แซฟไฟโดนต้นมะกอกบังอยู่ตรงนั้นนะครับ โดน แมลงกัดกินใบนะครับอย่างหนัก ใบโคนัว ใบโคนัวประมาณ ครึ่งเดือนนะครับยาวออกมาประมาณหนึ่งคืบแล้วนะครับ อาจจะไม่ถึงหนึ่งคืบนะครับ อ่า ยาวขึ้นมานิดหน่อย ยังไม่ถึงหนึ่งคืบนะครับ มาประมาณครึ่งเดือน ประมาณยี่สิบวันได้แล้วนะครับ แล้วก็ ทอมสันครับ ทอมสันติดลูกมา อยู่ตรงนั้นครับซูมเข้าไปแล้วไม่เห็นนะครับอ่า ลูก ลูกใหญ่กว่าหัวไม้ขีดแล้วนะครับ ตอนแรกชวนกัน นะครับแม่บ้านชวนจะไป เด่นเอ้ยไปเก็บมะม่วงหิมพานต์นะครับที่สวน แต่ผมว่าดูยังไงก็ตกนะครับก็เลยไม่ไป ดูยังไงก็ตกรอบสองแน่นอนนะครับ แล้วก็นี่แหละครับรอบสองตกมาจริงๆ หญ้า หลังบ้านตอนนี้ จะถึงเข่าแล้วนะครับ ยิ่งเจอฝนแบบนี้ยิ่งยาวเร็วนะครับ ตก น่าจะ หนักสุดแล้วนะครับของปีนี้ตั้งแต่เริ่มมา มีตกเบาๆมาสองสามครั้งนะครับ แต่รอบนี้ของจริง นั่นอาจจะหมายถึง ฤดูทำนานะครับ ฤดูไถนาอาจจะมาถึงแล้ว anuta เหมือนจะแผ่ ขึ้นไปถึงประมาณสองเมตรแล้ว ประมาณเมตรแปดสิบครับแล้วแผ่ออกด้านข้างแล้วนะครับตัวยอด แต่ว่ายอดจริงๆก็ไปทางต้นหม่อนอีกนะครับยาว สองสาม เมตรแล้ว ตัวที่ต้องทำเร่งด่วนแล้วครับตอนนี้anuta น่าจะทำ น่าจะต้องทำให้เขาแล้วนะครับ ทำร้านทำ ไอ้นี่ให้นะครับให้เขาไต่ไป ผลแรกของเขาครับ ผลจริงจังครั้งแรก รอบแรกนะครับก็ตก ตกค่อนข้างหนักแต่ว่า ประมาณแค่ ห้านาทีสิบนาทีประมาณนี้ครับไม่นาน รอบนี้ก็เริ่ม เริ่มเบาแล้วนะครับ อาจจะเหมือนรอบแรกนะครับประมาณไม่ถึงสิบนาที แต่ว่าสังเกตว่า น้ำที่พื้นขังแล้วนะครับ มะนาวเราก็ นะครับเดี๋ยวให้ดูลูก เยอะด้วยนะครับ แต่พอมีแล้วไม่ค่อย ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ค่อย ทำอาหารเท่าไหร่ อ่ะเหมือนจะหยุดแล้วครับ ผ่านไปเกือบเกือบสิบนาทีนะครับ ถ้าเท่านี้นาก็อาจจะยัง ยัง ยังไม่ขังนะครับ ยังไม่ซึม อ่ะ อยู่ก๊อกสอง ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่านะครับอ่าแต่ว่าพูดพูดไปก่อน ใจมัสกัดนะครับแมลง กัดกินใบนะครับ ลุ่งลิ่งมาเลย เยินหมดนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ นาปรังนะครับ ทำทิ้งไว้ก็อาจจะ ขัง อ่ากำลังข้าวกำลังต้องการน้ำนะครับตอนนี้ สำหรับนาปรังแต่ ไม่รู้ทันไม่ทันนะครับมัน น้ำน้อยไปแล้วนะครับ เหมือนว่าเลยช่วงที่เขา เอ่อต้องการน้ำไปแล้วนะครับ อ่ะ แล้วนาที่เราไปไถนะครับนาบ้านนาทุ่งที่เราไปไถช่วงสงกรานต์นะครับวันที่สิบสี่กับวันที่สิบหกนะครับ ไถเรียบร้อยแล้วถ้ามีฝนแบบนี้ก็ อาจจะ ไปหว่านได้แล้วนะครับ ไปหว่านไปปั่นได้แล้ว อาจจะ เสร็จเป็นนาแรกก็ได้นะครับถ้าฝนมา เบาลงแล้ว มีอีกสักก๊อกไหม สำหรับ ขุยมะพร้าวนะครับ เตรียมเอามาทำตุ้มตอนนะครับยังไม่มีเวลานะครับ ตัวที่แช่ไว้ก็แช่ประมาณ ยี่สิบวันแล้วนะครับ ยังไม่ว่างทำนะครับ สำหรับเมื่อคืนนะครับเป็น งาน สมโภชพระประธานนะครับที่วัดป่า โนนแสงธรรมนะครับใกล้บ้าน ที่โนนสว่างนี่นะครับ ก็ได้ไปอยู่คู่หนึ่งนะครับได้เอาลงอยู่แค่สิบห้านาทีนะครับ หมดแล้วครับ ชุ่มฉ่ำกันไปครับ ตกประมาณรวมๆแล้วก็ประมาณสิบห้านาทีนะครับ ดูว่าจะหยุดไปเลยไหมนะครับ หลังบ้านดูรกมากนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องทำความสะอาดแล้ว กิ่งหม่อนก็กำลังจะใช้ได้นะครับ รอเปลี่ยนสีนิดนึงจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็จะเริ่มตอนแล้วนะครับ เริ่มตอนแล้วก็จะมีต้นนี้ ต้นเล็กนี้แล้วก็สามเป็นสามต้นนะครับนี่กิ่งเยอะๆแบบนี้นะครับสำหรับที่ลูกสุกมันก็หมดแล้วนะครับ เอาลงมาหมดแล้วเสียงนกก็คงไม่ไม่มาใกล้เหมือนเดิมนะครับ ปกตินกตอนเช้านกจะมากินนะครับ น่าจะทั้งวันแหละมากินหม่อนสุกตรงนี้นะครับ บินมาจากฝั่งโน้นนะครับ จากต้นมะม่วง ก็จะได้ยินเสียงช่วงเช้านะครับ เยอะหน่อย ทั้งไก่ทั้งนกนะครับ ก็เพลินดีนะครับ แต่ว่าตัดสินใจตัดกิ่งออกเพราะว่าจะตอนนะครับ ตอนด้านล่าง ดูมันมีคนอยากได้เยอะนะครับ พอสมควรก็เลยจะเริ่มตอนแล้วสำหรับกิ่งปักชำก็ไม่น่ามีใครจะเอาไปชำนะครับ ขนาดกำลังดีครับที่ตัดลงมานี่ ประมาณนิ้วชี้นะครับ ใหญ่กว่านิ้วชี้นิดนึงนี่ ปักชำได้นะครับ ง่ายๆ แต่ว่าเขาจะรอกิ่งตอนครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตอน เดี๋ยวจะตอนให้แล้วกันนะครับ ถ้าตอนก็จะปลูกง่ายเลยนะครับ ไปถึงก็อาจจะติดลูกเลยก็มีอืมเรียบร้อย เงียบละอืมอ่าเขียวนะครับ เดี๋ยวก่อนจะปิดก็จะพาไปดูลูกไปดูลูกของทอมสันนะครับ ตรงนั้น ตรงร่มมะนาวทอมสันกับไบโคนัวนะครับ อยู่มุมนั้นองุ่นมาอีกไหมปอกแป๊กปอกแป๊กมาอีกแล้ว ดีว่าเราผ้าเราแห้งแล้วนะครับ ตากเมื่อเช้านี้ ก่อนตกรอบแรกนะครับ เก็บแล้วนะครับรอบสองหมดไปแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้ว โอเค นี่ครับรวมๆกันก็อาจจะถึงประมาณยี่สิบนาทีแค่นั้นนะครับ แต่ว่าหนักหนักนิดนึง หนักกว่าทุกครั้ง หยุดไหม เดี๋ยวดูอีกสักครู่นะครับ ยังมีลมอยู่ครับด้านนู้น ข้างหลังนะครับ ลมพัดต้นยูคา โอเค เดี๋ยวเราไป ปิดท้ายด้วยการ ดูลูกของ ทอมสันครับ ยังตกอยู่เลย โอ้ ชุ่มฉ่ำกันไปครับ ดูใบขนัวนิดนึงนะครับ ใบขนัวก็ ยาวออกมาได้นิดนึงนะครับ ก็ประมาณ ยาวออกมาประมาณ ดินสอนะครับ อ่ะ ตุ่มตอนนะครับ แช่ไว้แล้วยี่สิบวันนะครับ เอาให้ยุ่ยไปเลย เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับอ่าองุ่น ชุดแรกของ บ้านเราครับนี่นี่ โอ้ยฝนจะตกลงมาอีกแล้วนะครับยังจะมาอีก มีที่แห้งไปนะครับนี่ แห้งไปสองสองลูก แห้งไปเองสองสามลูกสี่ลูกแล้ว นะครับเหลือประมาณยี่สิบสามสิบลูกนะครับ ขนาด เท่า ลูกเข็มนะครับประมาณนั้น โตขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวดูมะนาวอีกนิดนึงครับ ฝนยังไม่หยุดนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าแล้วเราจะปิดไปนะครับ กับมะนาวกับ นี่แหละครับกับลูกของ องุ่นพันธุ์ทอมสันครับนี่ มีที่แห้งไปเองนะครับเราไม่ได้ทำอะไร ก็จะเก็บไว้นะครับ มีบางคนแนะนำให้เอาออกแต่เราก็จะไม่เอาออกนะครับ <laughs> เอาไว้แบบนี้ครับอาเดชอุดมฝนตกแล้วที่โนนสว่างนะครับพอสมควรเลย อ่าสำหรับวิดีโอนี้ขอปิดไว้แค่นี้ครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ชอบก็ไลค์ ถูกใจก็แชร์ให้หน่อยนะครับ อ่าแล้วอย่าลืมกด Subscribe กับให้กับช่องรถไถสายหวานครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ